วันนี้T Sarah มาทัวร์เกษียณกับคณะโรงเรียนสวายวิทยาคารที่อยุธยากรุงเก่าของเราแต่ก่อนค่ะ จะไปวัดใหญ่ชัยมงคลกับอนุสรณ์สถานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ตอนนี้เราจะไปวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะกำลังเดินขึ้นสะพานนะคะ
ทางเข้าตรงนี้ทำไมแคบจัง พระเจดีย์นี้มีชื่อว่าเจดีย์ชัยมงคล สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โปรดให้สร้างเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเมื่อครั้งทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่าค่ะ ก่อนขึ้นไปกราบข้างบนก็ขอชมสถานที่แบบยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยตั้งเรียงรายโดยรอบนะคะ ตอนนี้เราได้เวลาขึ้นไปกราบพระข้างบนแล้วค่ะ เราขึ้นไปบนเจดีย์กันเลยค่ะ ข้างในพระเจดีย์มีลักษณะคล้ายอุโมงค์ไม่มีที่ระบายลมค่ะ ทำให้รู้สึกอบอ้าว อีกทั้งผู้คนก็มากมายเลยค่ะ แล้วเขามาทำอะไรรายล้อมอยู่ตรงนี้นะคะ อ๋อ เขาอธิษฐานแล้วหยอดเหรียญลงไปในบ่อนะคะ ถ้าเหรียญตกตุ๊บลงไปตรงรูกลมๆพอดิบพอดี เขาเชื่อว่าคำอธิษฐานจะเป็นจริงค่ะ
นี่พระพุทธรูปที่อยู่ข้างในนะคะ ก็เหมือนอยู่ในถ้ำเลยค่ะ เหมือนอยู่ในถ้ำนะคะ ขึ้นไปข้างบน บนก็เป็นเพดานค่ะ อันนี้เพดานใต้ฐาน GDP นะ ฐานเจดีย์ค่ะ น่าจะร้อนอบอ้าว
มีพระนะคะ พระเยอะเลย
1 2 3 4 5 6 7 ยอดแล้วมันจะไปไหนต่อ 7แล้วก็8พระมี8องค์ค่ะ นับแล้ว พระแบบนี้
เมื่อเราออกมาเราก็เจอ ทางขึ้นไปชมเจดีย์ส่วนบนค่ะ ส่วนตรงนี้จะทำให้เราเห็นยอดเจดีย์ที่ชัดเจนมากกว่าเดิมแล้วก็เนื่องจากมันอยู่สูงลมแรงทำให้อากาศเย็นสบายนะคะแล้วชมวิวจากมุมนี้เราก็เห็นโดยรอบๆนะคะโดยการมองลงไปก็จะเห็นว่าวิวบริเวณวัดนี้น่ะมันร่มรื่นมากเลยค่ะ พอลงจากเจดีย์เราก็ข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่ง เราเจอศาลาสีแดงนะคะรายล้อมไปด้วยรูปปั้นไก่ไปดูกัน ข้างในสถานที่แห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ขอกราบนมัสการด้วยใจระลึกถึงพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เมื่อออกจากศาลามาจึงไปสำรวจสถานที่โดยละเอียดนะคะพบว่ามีรูปปั้นไก่นะคะทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่แล้วเราก็มาเจอตัวที่ใหญ่มากๆเลยนะคะตั้งเรียงรายโดดเด่นเป็นสง่า ซึ่งทำให้สถานที่ตรงนี้มันสวยงามยิ่งขึ้นนะคะก็เลยทำให้เรานึกถึงตำนานนะคะสมัยเมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะทรงพำนักอยู่ที่กรุงหงสาวดี ทรงนำไก่เหลืองหางขาวไปชนกับไก่ของพระมหาอุปราชาและก็ชนะในที่สุด ณที่แห่งนี้นะคะ สถานที่ช่างร่มรื่นลมพัดเอื่อยๆพาเย็นใจเย็นกายนะคะ สบายใจทำให้เราระลึกถึงอยุธยาตลอดไป